กราบนมัสการพระอาจารย์รังสิมัน ขอสวัสดี คณะผู้ปฏิบัตินะครับคณะสาสมาธิรุ่นที่หนึ่งของวัดเทพเจติยาจารย์นะครับ เเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ทางสถาบันพลังจิตตานุภาพได้ร่วมกันกับ คณะสงฆ์ของวัดเทพเจติยาจารย์ได้จัดตั้งเป็นคณะสาสมาธินะครับรุ่นที่หนึ่งทำความดีร้อยวันบูชาคุณพ่อแม่นะครับ เพื่อสานต่อปณิธานเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าที่มาที่ไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้ ประเทศไทยเราหรือแม้แต่ทุกๆประเทศทั่วโลกนะครับเกิดภาวะเขาเรียกว่า โควิด สิบเก้า ก็ทำให้ ชีวิตของแต่ละคนนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน การค้าการขาย ก็ต้องปรับตัวกันค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วงชีวิตหนึ่งใครเลยจะคิดว่าจะได้เกิดภาวะแบบนี้นะครับ แม้แต่ตัวของเอ่อพิธีกรเอง ปีนี้ก็หกสิบก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้น เราต้องมีการปรับตัวกันค่อนข้างเยอะ สิ่งหนึ่งที่มีผลกระทบ กับตัวเราที่เห็นเห็นก็คือในเรื่องของ สภาพจิตใจ อันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า สภาพจิตใจเรานั้นสำคัญอย่างยิ่งงั้น มนุษย์เนี่ย ประกอบด้วยสองส่วนก็คือกายกับใจ ป่วยกายนี่พอรักษาได้แต่ถ้าป่วยใจล่ะเราจะรักษาอย่างไรนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของการที่เราเองถึงมีโครงการเรื่องของคณะสาสมาธิเพื่ออะไร เพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาความเครียดบรรเทาความกังวล หรือเอ่อสิ่งต่างๆที่มากระทบจิตใจเรานะครับ การงานก็ดีเงินทองก็ดีการไปมาหาสู่ต่างๆก็ดีการที่จะเดินทางไปแต่ละที่ต่างๆก็ดีมันก็เป็นผลกระทบไปหมดนะครับ ร้านอาหาร โรงแรม กิจการเหล่านี้จะเห็นได้ว่ามีผลกระทบโดยตรงอย่างยิ่งนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของวิธีการปฏิบัติคณะสาสมาธิ หลายๆท่านที่ได้เข้ามาแล้วเนี่ยก็คงจะพอได้ทราบกันแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์รังสิมัน
ทราบกันดีครับมาร่วมปฏิบัติกันหลายพันคนครับเวลานี้ครับแต่ยังไงก็อธิบายกับทางผู้ที่เพิ่งมาใหม่เนาะแต่ละกลุ่มแต่ละท่านบางทีก็เชิญชวนในแต่ละกลุ่มแต่ละท่านกันนะครับก็ขอให้ทางอาจารย์หนุ่มช่วยแนะนำหน่อยเวลาปฏิบัติเวลานี้ครับ
ครับขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับหลังจากที่เราได้ลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาในกลุ่มของคณะสาแล้วเนี่ย เราจะมีการแบ่งกันเป็นกลุ่มนะครับก็คือ ตอนนี้เนี่ยคณะสาเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าคนเราก็จะแบ่งกันเป็นกลุ่มกลุ่มละหนึ่งร้อยคนโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีพี่เลี้ยง เป็นผู้คอยดูแล ให้คำแนะนำต่างๆเรื่องของภารกิจของคณะพี่เลี้ยงก็จะแบ่งได้เป็นประมาณห้าข้อย่อยๆนะครับผมก็จะกล่าวให้ฟังนะครับเพื่อให้ผู้ปฏิบัติแล้วก็พี่เลี้ยงที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยได้เข้าใจว่าอ๋อมีพี่เลี้ยงเพราะอะไรนะครับก็คือ ข้อที่หนึ่งเนี่ยให้กำลังใจแนะนำช่วยเหลือประสานงานนักศึกษานะครับในการเข้าโครงการนี้นะครับแล้วก็ส่งข่าวสารข้อมูลเพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ยเกิดความสุขความสบายใจนะครับแล้วก็ ให้นักศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยให้อยู่จนสำเร็จวันสุดท้ายก็คือวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ โดยให้มีจำนวนมากที่สุดที่จะอยู่กันถึงวันที่ครบกำหนดหนึ่งร้อยหนึ่งวันนะครับอันที่สามก็คือช่วยประสานงานด้านทะเบียนแก้ไขข้อมูลการรับสมัครที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ในการจัดส่งเอกสาร ประกาศนียบัตรและของที่ระลึกซึ่งจะมอบกันณวันที่เราได้จบโครงการนี้นะครับข้อที่สี่ช่วยประสานงานในด้านการรับข้อมูลและก็สรุปข้อมูลสถิติแห่งความภาคภูมิใจของนักศึกษากับทางวัดเทพเจติยาจารย์นะครับและห้าช่วยแนะนำเรื่องการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นเช่นการเดินจงกรมการนั่งสมาธิตามแนวทางของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมตลอดถึงการร่วมประชาสัมพันธ์โครงการนะครับนี่คือหน้าที่ของพี่เลี้ยงนะครับพระอาจารย์
ครับก็จริงๆจะบอกว่าพี่เลี้ยงหรือจริงๆพี่เลี้ยงก็อีกในหนึ่งบางทีพี่เลี้ยงก็บอกอันนี้เหมือนเป็นเจ้าบ่าว <laughs> มาเป็นบ่าวคอยช่วยบริการทางทางนักศึกษาทุกท่านเนาะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้นักศึกษาเวลานี้ก็หลายพันชีวิตนะครับและหลายพันชีวิตก็ ลำพังถ้าจะมาประสานงานกับทางวัดเทพเจดีย์อาจารย์ก็มีพระอยู่สี่รูปครับคุณโยมแล้วก็มีโยมมาช่วยอยู่สี่ห้าท่านอย่างเรื่องการลงทะเบียนก็ดีหรือการส่งของก็ดีเนี่ยซึ่งหนนี้ทางท่านอาจารย์เจ้าคุณเนี่ยเมตตาว่าให้มีประกาศนียบัตรแล้วก็มีของที่ระลึกสำหรับผู้จบโครงการด้วยกันทีนี้ถ้าเกิดว่าพระสิบสี่รูปโยมโยมไม่กี่ท่านเนี่ยกว่าจะส่งของให้โยมเสร็จคิดว่าน่าจะปีหน้าครับปีหน้าน่าจะได้ครบกัน
ครับ
ทีนี้ก็เลยเป็นทางพี่เลี้ยงอ่ะก็เลยมาช่วยกันนะครับได้ประสานข้อมูลหรือบางทีลงข้อมูลถูกข้อมูลผิดอย่างเงี้ยก็พี่เลี้ยงก็จะได้ช่วยแก้ไขดังนั้นนักศึกษาทุกท่านวางใจนะครับพี่เลี้ยงทุกคนมาด้วยความเป็นจิตอาสาความปรารถนาดีและทุกคนเสียสละนะครับเสียสละมาช่วยกันมาเอื้อเฟื้อทาง ท่านนักศึกษายังไงก็ขอให้วางใจว่าพวกเราทุกท่านเนี่ยมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนักศึกษาก็มีความปรารถนาดีที่จะมาร่วมโครงการพี่เลี้ยงก็มีความปรารถนาดีที่จะมาช่วยนะครับแต่ทีนี้บางทีเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้พี่เลี้ยงก็ยังต้องมีสัมมาอาชีพอยู่นะครับ <laughs> พี่เลี้ยงหรือก็ยังต้องดำเนินกิจการไปเราก็มาช่วยเท่าที่เวลาเอื้ออำนวยกันทีนี้บางทีอาจจะถามทันทีอาจจะไม่ได้ตอบทันทีหรือว่าบางทีอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ขอให้นักศึกษาวางใจอย่างน้อยๆเข้ามาปฏิบัติได้เลยนะครับสมัครบอกชื่อกับพี่เลี้ยงบอกเบอร์โทรไว้เนี่ยเข้ามาก็ถือว่ารับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เลี้ยงในประจำกลุ่มก็จะจดรายละเอียดเรื่องทะเบียนนักศึกษาเข้ามาปฏิบัติได้เลยจะจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงค่ำเข้ามาร่วมสวดมนต์เนี่ยคือหัวใจหลักปฏิบัติอย่างมีความสุขแต่ทีนี้ทางท่านเจ้าคุณเนี่ยท่านมีให้ประกาศนียบัตรกับของที่ระลึกก็เลยเป็นมูลเหตุว่าต้องมีพี่เลี้ยงมาช่วยกันด้านทะเบียนหรือจัดส่งเอกสารต่างๆเพื่อมาทำให้ถูกต้องเนี่ยจะได้โทรประสานว่าเอ๊ะที่อยู่ถูกไหมอะไรถูกไหมเราจะได้ส่งข้อมูลกัน แล้วก็ใน โอกาสนี้ที่คนมาปฏิบัติร่วมกันประมาณตอนนี้ก็โอ้โหหลายพันชีวิตนะครับ หกเจ็ดพันท่านนะครับท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็เลยว่าโอ้โหเป็นโอกาสดีเพราะว่าเป็นรุ่นหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเนาะที่มีการจัดอย่างเงี้ยเราก็เลยจะได้มาช่วยกันบันทึกนะครับบันทึกตารางสถิติแห่งความภาคภูมิใจร่วมกันว่าทั้งโครงการเนี่ย เจ็ดแปดพันดวงจิตเนี่ยครับมาร่วมกันปฏิบัติถวายเป็นอาจารยบูชาถวายให้แก่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้จำนวนเท่าไหร่ ก็ประการหนึ่งเราจะได้มาทำสถิติร่วมกันดังนั้นเลยการจดบันทึกเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะขอความอนุเคราะห์ทางท่านนักศึกษานะครับถ้าเกิดท่านพอมีเวลาอำนวยนะครับก็ช่วยจดบันทึกเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งในตารางเหล่านี้ก็ปฏิเสธไม่ได้โครงการเราเนี่ย เห็นว่ามาตั้งคณะสาสมาธิแต่จริงๆจุดเริ่มเนี่ยคุยกันประมาณ สามสี่ วันแล้วก็สตาร์ทวันจันทร์ที่เก้าเลยเก้า เก้าสิงหา
แสดงว่าใช้เวลาในการเตรียมงานระยะสั้นมากเลยใช่ไหมครับ
คม โอ้ สายฟ้าฟาดครับ <laughs> โครงการสายฟ้าฟาดแต่ทีนี้เราก็ไม่เป็นไรเรามีใจที่จะทำทุกอย่างแล้วถ้าเกิดเรามีใจเป็นประธานใจที่จะช่วยเหลือเนี่ยท่านเจ้าคุณมีใจที่จะช่วยเหลือว่าเวลานี้คนทุกข์ยากมาก
ครับ
อยากให้คนเข้ามาปฏิบัติกันดังนั้นเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรมีใจที่จะทำกันเราก็ค่อยเริ่มทำตารางขึ้นมานะครับทีนี้มันก็เลยมีการอัปเดตเวอร์ชันจากการคำแนะนำต่างๆนะครับทีนี้ปฏิบัติไปเถอะครับจดไปเลยเวลานี้จดไปเลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเรื่องตารางกันต่อว่าวิธีลงปฏิบัติตารางยังไงเพราะว่าตารางอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่องของความสุขอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าอะไรถึงมีก็เดี๋ยวเราจะไปคุยในรายละเอียดปลีกย่อยต่อไปทีนี้ก็ถ้าเกิดนักศึกษาเนี่ยช่วยโอกาสขอโอกาสช่วยลงได้นะครับก็จะได้ช่วยลงตารางพวกนี้เพราะว่าลำดับต่อไปแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นข้อมูลเชิงเชิงวิชาการเชิงวิชาการในที่นี้หมายความว่า
ครับ
นักศึกษาปฏิบัติร่วมกันหลายพันชีวิตนะครับปกติเราปฏิบัติจดข้อมูลแล้วก็ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับทีนี้เราได้โอกาสดีนะครับได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากอาจารย์ทางสถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับมีท่านอาจารย์ ดุษณีอาจารย์สุจิตราแล้วก็อาจารย์หมูเนี่ยที่ได้มาช่วยกันก็จะมาเอานำข้อมูลที่ท่านนักศึกษาเนี่ยได้ใส่ลงไปในตาราง ตารางแห่งความภาคภูมิใจเนี่ยก็จะนำไปวิเคราะห์วิจัยเป็นเชิงคุณภาพอีกทีหนึ่งเป็นเชิงปริมาณจะได้แจ้งออกมาว่าโอ้เราปฏิบัติอย่างเงี้ยมันจะมีผลต่อความสุขอย่างไรนะครับทีนี้ก็จะขอให้ช่วยลงข้อมูลอนุเคราะห์ทางทางวัดเทพเจติยาจารย์ท่านนึงพอทำเสร็จปุ๊บจะได้โอ้เราจะได้ทำสถิติติดไว้เลยเป็นเป็นของที่วัดเทพเจติยาจารย์วันหน้าฝรั่งมา
ครับ
ปฏิบัติธรรมที่ วัดเทพเจติยาจารย์ก็จะได้เห็นโอ้โหประเทศไทยมีโครงการอย่างนี้ด้วยนะมีผลเชิงวิจัยเป็นเชิงคุณภาพปริมาณอย่างนี้ด้วยนะโอ้โห
ครับ
Amazing นะครับมันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาช่วยทำสถิติร่วมกันนะครับมาทำความดีร่วมกันครับ
ครับครับก็ถือว่าเรายิงปืนหนึ่งนัดเนี่ยได้นกหลายตัวใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่สองตัวใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า โอเคทีนี้อาจจะอยากจะทบทวนนิดนึงสำหรับบางท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็มีนะครับมีเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเรื่อยๆก็อยากจะได้กล่าวถึงวิธีปฏิบัติในแต่ละหนึ่งวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นตั้งแต่ตีห้านะครับทุกท่านก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวสำหรับเดินจงกรมตามอัธยาศัยนะครับโดยใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็คือปฏิบัติด้วยตนเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ตีห้าครึ่งเราก็ฟังเทปนะครับของท่านเจ้าพระคุณ
เรา
สมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นตีห้าสี่สิบห้าเราก็มาสวดมนต์ทำวัดเช้าร่วมกับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์นำโดยพระราชปัญญาวชิโรดมนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ฟังธรรมะช่วงท้าย นี่ก็คือการจบปฏิบัติช่วงเช้า แล้วระหว่างวันก็ทุกท่านก็แบ่งเวลาดูนะครับเอาตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลเลยนะครับในการทำวิธีศาสตร์สมาธิจะมากจะน้อยก็แล้วแต่แล้วก็จบไปช่วงกลางวันพอช่วงเย็นเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเวลาประมาณหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มเราก็จะมีการฟังธรรมบรรยายของเอ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมแล้วก็จะตามด้วยการสวดมนต์ตอนเย็นนะครับก็จะมีหลากหลายใช่ไหมครับเช่นพระปริตบ้างพลจักรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่ว่าในแต่ละวันนั้นจะมีโปรแกรมว่าเป็นบทสวดบทไหนนะครับ
และถ้าเกิดคนไม่สะดวกเวลาดังกล่าวแล้วครับอาจารย์หนุ่มมีคำแนะนำยังไงไหมครับ
ก็เราสามารถที่จะ ย้อนกลับไปเพื่อที่จะรีรันในการดูในเรื่องแต่ละวันว่าวันนี้บทสวดเมื่อเช้าที่เราไม่ได้สวดเนี่ยสวดบทไหนยังไงตอนเย็นมีบทสวดไหนอย่างไรเราสามารถย้อนกลับไปดู ใหม่ได้เสมอๆรวมทั้ง ในห้วงเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งเอาว่าอาจจะไม่ได้สะดวกในการเดินจงกรมเพราะแต่ละคนมีภารกิจไม่เหมือนกันเราก็หาเวลาระหว่างวันไปปฏิบัติเองแต่เราก็สามารถนับชั่วโมงในแต่ละครั้งที่เราปฏิบัติเนี่ยแล้วเราก็มาลงบันทึกเดี๋ยวก็จะมีการเชื่อมโยงไปถึงไอตารางที่เราพูดถึงว่าเนี่ยว่าเราต้องลงอย่างไรนะครับ
ครับว่าง่ายๆเนี่ยตอนนี้ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านเอื้อเฟื้อหมดนะอนุเคราะห์นะครับท่านที่ปฏิบัติมานานแล้วมีอัญญมัญญัง สูงอัญญมัญญังในเวลานี้เกื้อกูลซึ่งกันและกันก็เป็นคณะศึกษาเนี่ยเกื้อกูลซึ่งกันและกันประการหนึ่งว่ามาปฏิบัติพร้อมกันเวลาเดียวกันอัญญมัญญังประการหนึ่งและจะมาปฏิบัติช่วงเช้าหรือช่วงเย็นสองเวลาแล้วก็วิธิสาส่วนตัวอันนี้ปฏิบัติหลักที่เป็นอัญญมัญญัง ซึ่งกันและกันและอัญญมัญญังอีกในหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่ปฏิบัติต่อเนื่องเต็มที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเป็น เรียกว่ายังไงดีอ่ะเป็นผู้ที่มีถ้าเกิดเป็นพระก็พรรษาสูงแล้วปฏิบัติอย่างต่อเนื่องตลอดเงี้ยครับตั้งแต่สวดมนต์มาตั้งแต่เมษาเนี่ยไม่ขาดเลยก็จะขอความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์นะครับสำหรับผู้ที่ใหม่ด้วยทีนี้เราถึงมีการเชิญชวนให้กับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็สามารถเข้าร่วมได้ตามโอกาสอำนวยตามโอกาสอำนวยจะช่วงเช้าสะดวกเข้าก็ได้หรือว่าช่วงเช้าต้องขับรถไปทำงานก็เปิดฟังก็ไม่เป็นไรทีนี้ระหว่างวันท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขอให้ช่วยทำวิธีสาสมาธิหน่อยก็ทำไปหรือว่าตอนเย็นกลับบ้านเร็วหน่อยก็สวดมนต์พร้อมกับคณะก็ได้นะครับหรือว่าไม่ได้เลยก็ก่อนนอนเนี่ยก็ทำตามอัธยาศัยอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำสามเวลาก็คือตอนเช้าตอนค่ำแล้วก็วิธีสาเนี่ยจะเรียกว่าการปฏิบัติตามอัธยาศัยตามปฏิบัติตามอัธยาศัยเนี่ยจะเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมย้อนหลังอะไรยังไงได้หมดนะครับเพราะเรามีช่องทางเอื้ออำนวยหมดจะดูย้อนหลังทาง Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้หรือตอนนี้เราก็มีรวมธรรมะของทางเจ้าคุณอาจารย์แล้วก็พระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยเราจะทำในช่อง YouTube สานต่อปณิธานก็สามารถจะเข้าไปดูในตรงส่วนนั้นก็ได้ตรงนี้ก็สามารถปฏิบัติได้นะครับก็สามารถชวนได้สำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับทางผู้ดูแลก็ดีพี่เลี้ยงก็ดีทางนักศึกษาก็ดีเนี่ยมาช่วยกันก่อนช่วงสัปดาห์นี้สองสัปดาห์นี้นะครับก็มาช่วยเชิญชวนให้กับคนที่ยังใหม่อยู่ไม่มีเวลาเราได้มาลองสวดมนต์มาปฏิบัติเพราะว่าอะไรปฏิบัติทุกวันนี้ มีความกังวลใจมีความทุกข์ใจมากยิ่งสัมผัสได้บางทีพระอาจารย์ไม่สบายเป็นโควิดเนี่ยกลัวนู่นกลัวนี่เนี่ย คนประเภทนี้คนไม่สบายเป็นคนที่น่าสงสารมากนะครับเวลานี้ป่วยกายก็ให้คุณหมอรักษาไปแต่ทีนี้ทางใจถ้าเกิดเรามาช่วยกันปฏิบัติเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิเถอะใจมันดีแล้วเนี่ย ทางผลวิจัยทาง ทางต่างประเทศเขายังบอกว่าถ้าเกิดมาปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ชักชวนคนที่ไม่ค่อยสบายใจอย่างเงี้ยก็ชวนมาปฏิบัติยิ่งช่วยคนเท่าไหร่เหมือนเรามาช่วยต่อแสงเทียนนะครับเวลาเขามีปัญหามันก็มืดเนาะปัญหามากมายมืดแต่ว่าความมืดก็แก้ความมืดไม่ได้จะมาแก้ได้ยังไงล่ะก็เพิ่มพลังจิตเหมือนจุดแสงสว่างทางปัญญากันอย่างพวกเราเนี่ยที่มาสวดมนต์กันโอ้โหห้าหกพันท่านเนี่ยครับอันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีพละมีอินทรีย์แล้วคราวนี้เราจะได้ไปอนุเคราะห์ เกื้อกูลสำหรับผู้ใหม่อยู่ก็ได้ช่วยกันเชิญชวนเข้ามาเนาะจะวิธิสาก็ได้จะปฏิบัติตามอัธยาศัยก็ได้ขอเชิญชวนมาสมัครกันนะครับก็อันนี้เป็นส่วนของเรื่องของประชาสัมพันธ์ครับ
ครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า การประชาสัมพันธ์ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือบางทีเดี๋ยวนี้ สื่อโซเชียลก็จะเป็นสื่ออันหนึ่งที่จะสามารถเข้าถึงได้ได้โดยง่ายนะครับแล้วก็เป็นที่น่าติดตามเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าท่านใดที่อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์โดยการอัดคลิปนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปทาง YouTube อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเราเองมีการแบ่งกลุ่มทั้งหมดตอนนี้นะครับห้าสิบกลุ่มรวมทั้งกลุ่มต่างประเทศด้วยอีกสองกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้ช่วยกันอัดคลิปนะครับลองอัดดูไม่ต้องเก้อเขินกับกล้องนะครับเราก็ อาจจะใช้มือถือนี่ก็ได้นะครับอัดคลิปกันนะครับแล้วก็ส่งมา ในกลุ่มนะครับตอนนี้เราอยากจะบอกว่าห้าสิบกลุ่มนั้นมีใครบ้างที่เป็นผู้ดูแลอยู่นะครับก็กลุ่มที่หนึ่งอาจารย์ณัฐวรันอภิรัตตานนท์นะครับ กลุ่มที่สองอาจารย์กนกพรปานคุ้มกลุ่มที่สามอาจารย์กฤษกรลาดธานีนะครับกลุ่มที่สี่พันตำรวจโทเขมนัสหนูชุมกลุ่มที่ห้าอาจารย์จารุณีมีพยุงกลุ่มที่หกอาจารย์จิรารัตน์ประเสริฐอนันต์กลุ่มที่เจ็ดอาจารย์นยานนลินขวัญกลุ่มที่แปดอาจารย์ณศินีณเชียงใหม่กลุ่มที่เก้าอาจารย์ธีราพรศรีสุเทพกลุ่มที่สิบอาจารย์กนิษฐาแย้มสวนนะครับอันนี้มีผู้แทนกลุ่มที่สิบเอ็ดอาจารย์วิยดาแย้มสวนก็มีผู้แทนนะครับกลุ่มที่สิบสองอาจารย์ผุษดีรอบรู้กลุ่มที่สิบสามอาจารย์นิติธร วิสุทธิมโนกลุ่มที่สิบสี่อาจารย์ปทุมกายสิทธิ์กลุ่มที่สิบห้าแพทย์หญิงวรารัตน์สรรพกิจกลุ่มที่สิบหกอาจารย์นายสัตวแพทย์พรศักดิ์สิทธิชัยชนะกลุ่มที่สิบเจ็ดอาจารย์หมอพงพิสิทธิ์โจทย์กิ่งกลุ่มที่สิบแปดอาจารย์มาลีหมื่นนรงค์กลุ่มที่สิบเก้าอาจารย์ยุพินศรีสุดาไอ้ศรีสุดีขออภัยครับกลุ่มที่ยี่สิบอาจารย์รัชชาศรีสุเทพกลุ่มที่ยี่สิบเอ็ดอาจารย์วรมนคงอ่อน กลุ่มที่ยี่สิบสองอาจารย์วรวุฒิศรีสวัสดิ์กลุ่มที่ยี่สิบสามอาจารย์วิภารัตน์วงศ์วิวัฒน์กลุ่มที่ยี่สิบสี่อาจารย์อภิรัตธรประกอบกลุ่มที่ยี่สิบห้าอาจารย์สิริวัลเสือมา มาพะเนากลุ่มที่ยี่สิบหกอาจารย์สมานคณธากลุ่มที่ยี่สิบเจ็ดอาจารย์สุขวสาชิตปัญญากลุ่มที่ยี่สิบแปดอาจารย์สุขุมคณธากลุ่มที่ยี่สิบเก้าอาจารย์สุนทรีอินทโชติ กลุ่มที่สามสิบอาจารย์สมนภาศรีคำลือกลุ่มที่สามสิบเอ็ดอาจารย์ธีรรัตน์ ดิษฐโชติกลุ่มที่สามสิบสองอาจารย์วันชัยปิติกลุ่มที่สามสิบสามอาจารย์จตุพรบุญแสงกลุ่มที่สามสิบสี่อาจารย์สมบัติอาภาพงศักดิ์กลุ่มที่สามสิบห้าอาจารย์อภิสินอินทรไข่กลุ่มที่สามสิบหกอาจารย์ทิพวรรณตีตรงกลุ่มที่สามสิบเจ็ดอาจารย์เฟื่องรุ่งสุขไพโรจน์กลุ่มที่สามสิบแปดอาจารย์อัชราวงศ์ช่างหล่อกลุ่มที่สามสิบเก้าคือตัวของพิธีกรเองนะครับเรืออากาศโทจักรพันธ์อภิรัตตานนท์กลุ่มที่สี่สิบอาจารย์วรรณพงษ์ตันประภากลุ่มที่สี่สิบเอ็ดอาจารย์ นิสนาลิมพิทยา และอาจารย์กัญญนันท์ บุญกิติชัย กลุ่มที่สี่สิบสองอาจารย์จันทิพย์ใจซื่อกุลกลุ่มที่สี่สิบสามอาจารย์อังสนาพนมชนกลุ่มที่สี่สิบสี่อาจารย์ภารดีเซียวสกุลกลุ่มที่สี่สิบห้าอาจารย์นินา ลิ้มพิทยา กลุ่มที่สี่สิบหกอาจารย์สมศักดิ์ชื่นชัยธรรมกลุ่มที่สี่สิบเจ็ดอาจารย์ณชกฎจากภูเก็ตนะครับ กลุ่มที่สี่สิบเก้าอาจารย์ พัสลันหมีกุละหรือว่าอาจารย์ต้อมของเรานะครับกลุ่มที่ห้าสิบอาจารย์ปริศนาไกรวิทย์นะครับแล้วก็ ในกลุ่มต่างประเทศก็จะมีอาจารย์สุปี วนาพันธ์นะครับเป็นผู้ ดูแลในแต่ละกลุ่มนะครับนี่คือรายชื่อทั้งหมดห้าสิบสองกลุ่มด้วยกันนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ที่มีรายชื่อทั้งหมดเนี่ยทำคลิปวิดีโอออกมาเชิญชวนนะครับกล่าวถึงวัตถุประสงค์แล้วก็เชิญชวนมาวิธีการปฏิบัติอย่างไรอันนี้ง่ายๆไม่ยากนะครับก็มีคลิปตัวอย่างอยู่แล้วนะครับใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับก็มีคลิปตัวอย่างเดี๋ยวคงจะได้ส่งกันในกลุ่มเนาะแล้วก็ทีนี้สมัครกลุ่มไหนใกล้ส่วนไหนเราเรียกว่ารู้จักกับใครก็เข้ากลุ่มนั้นนะครับถูกใจใครหรือว่ารู้จักกับพี่เลี้ยงท่านไหนในกลุ่มก็ชวนกันไปสมัครเข้าอยู่นั้นตามอัธยาศัยครับ
ก็ตามอัธยาศัย ครับ ทีนี้อยากจะแนะนำในเรื่องของเวลาที่เราปฏิบัติแล้วหลายคนมีความสงสัยเพราะว่าใกล้เวลาที่จะต้องส่งข้อมูลในการปฏิบัติ มันก็จะมีรูปแบบนะครับเดี๋ยวนี้หนึ่งก็คือตารางง่ายๆนะครับก็เป็น paper ซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานก็จะส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับในนี้ก็จะเป็นตารางสำหรับที่จะบันทึก หนึ่งร้อยหนึ่งวันนะครับก็จะมีรูปแบบที่ มีความแตกต่างกันใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวขออธิบายเสริมเติมตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือตารางเนี่ยครับก็
อ่า
เอ่อสำหรับผู้ที่สามารถปริ้นเนาะเราตอนนี้เราเป็นทุกอย่างที่เราทำกันอย่างวัดเทพจิตยานช่วยกันเหมือนเป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะครับอุปกรณ์เครื่องมือก็ให้กับทางท่านผู้ดูแลช่วยใช้กับนักศึกษานักศึกษาจะสะดวกใช้อันไหนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันทีนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นรุ่นหนึ่งอะเนาะแล้วมันงานมันเพิ่งกระทันหันนะครับทีนี้เราก็เอื้อเต็มที่ที่อยากจะช่วยอำนวยความสะดวกเต็มที่นะครับทีนี้เนี่ยตารางเนี่ยมีอย่างแรกนะครับก็คืออย่างแผ่นใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับ อันนี้สบายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ย ก็ติ๊กถูกอย่างเดียวครับใครจะติ๊กก็ได้ใครไม่ติ๊กก็ได้นะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดได้ไปเนี่ยก็สามารถติ๊กถูกเพราะกิจกรรมวัดเทพเนี่ยมีตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับท่านก็สามารถปฏิบัติตามได้ก็แค่จะมีส่วนของตารางความสุขที่อยากจะให้ปฏิบัติเพิ่มอันนี้คือตารางแบบยาวสำหรับบางท่านถ้าเกิดได้ไปใครจะสะดวกติ๊กไว้ก็ได้ใครไม่สะดวกติ๊กก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้ส่วนที่เราอยากจะเน้นมาหน่อยหนึ่งก็คือในส่วนของตารางแบบย่อตารางแบบย่อตัวนี้นะครับคือเป็นตารางที่จะส่งข้อมูลให้กับทางพี่เลี้ยงนะครับตารางให้กับทางพี่เลี้ยงนะครับที่เราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ยครับก็จะถึงประมาณวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็ปฏิบัติไปนะครับทีนี้เนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ด้วยที่ว่าเดิมทีเนี่ยเราก็จะลงว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมสวดมนต์กี่นาทีใช่ไหมครับกี่นาทีก็ลงไปตามนั้นจริงๆใช่ไหมครับทีนี้ก็มีทางอาจารย์วิยดาท่านก็แนะนำมาว่าปกติปุริสาเนี่ย
ครับ
ก็มาติ๊กอย่างเดียวอ่ะสวดปุริสาเสร็จก็เซ็นชื่อก็จบแล้วรายละเอียดเนี่ยทางพี่เลี้ยงก็จะรู้แล้วถ้าเกิดมานี่ก็คือคือครบแล้วได้ปฏิบัติดังนั้นก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางนะครับก็คือถ้าเกิดได้แผ่นนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ช่วงที่สัปดาห์ที่ได้ได้ลงไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเรามาเริ่มต้นใหม่ใน วันที่สามสิบสิงหาคมนะครับสามสิบสิงหาคมเนี่ยก็ถ้าเกิดได้ตารางตัวเล็กตัวนี้ครับ เราจะ ช่วยตีตารางเพิ่มนิดนึงซึ่งทางก็มีทางน้องกิ่งน้องการก็จะทำคลิปแจ้งไปนะครับก็คือทำตีตารางเพิ่มเป็นเช้าค่ำแล้วก็วิทิสา เช้าค่ำแล้วก็วิทิสานะครับใครมาสวดมนต์ตอนเช้าก็ติ๊กไปเลยนะครับไม่ต้องไปลงนาทีตรงนี้ละ สวดมนต์เช้าก็ติ๊กนะครับสวดมนต์ค่ำก็ติ๊กถูกไปหรือเขียนเลขหนึ่งไปนะครับแล้วก็วิทิสาระหว่างวันทำกี่ครั้งสองครั้งสามครั้งก็ใส่ไปนะครับอันนี้คือจะเป็นหัวใจหลักเลยนะครับถ้าเกิดมาเช้าก็ติ๊กเอามาค่ำก็ติ๊กเอาหรือว่าใส่หนึ่งก็ได้นะครับมาเช้าสวดมนต์ก็ใส่หนึ่งไปเลยมาค่ำก็ใส่หนึ่งไปเลยก็ถือว่าได้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ได้ร่วมกิจกรรมช่วงเช้าช่วงค่ำหรือวิทิสา คราวนี้เรียกว่าปฏิบัติตามอัธยาศัยแล้วก็คือเสริมเติมไปทีนี้เสริมเติมเท่าไหร่เนี่ยก็ค่อยมาใส่ในช่องนะครับช่องเดินจงกรมเสริมเติมอัธยาศัยไปเท่าไหร่นั่งสมาธิเสริมเติมตามอัธยาศัยไปเท่าไหร่นะครับฟังธรรมไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็ใส่ใส่ในตามอัธยาศัยคือช่องตรงกลางนี่แหละนะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นส่วนที่เราขอความอนุเคราะห์ว่าเราจะตีตารางเพิ่มนิดนึงนะครับเป็นเช้าค่ำแล้วก็วิทิสาเช้าค่ำแล้ววิทิสาซึ่งช่องนี้เดี๋ยวทางน้องกิ่งน้องการเนี่ยก็จะได้ส่งไปอีกทีหนึ่งนะครับคลิป
เอ่อ จะมีคลิปให้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุกท่านได้เอกสารแล้วเนี่ยหากว่าสงสัยอย่างไรก็ก็สามารถสอบถามเข้าไปได้ในกลุ่มนะฮะพี่เลี้ยงก็จะเป็นคนตอบ
ครับ ที
ตอบย้ำอีกทีหนึ่งทีนี้ก็มีความสงสัยนิดนึงครับอาจารย์ก็คือเรื่องของ
ทีนี้
ช่องก่อนสุดท้ายจะมีคำว่าระดับความสุข ทีนี้บอกว่าระดับเริ่มจาก
อ่า
ศูนย์ศูนย์ความสุขเต็มสิบ
ครับ
ก็คือเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตรงนี้กรอกอย่างไรให้ความหมายได้ไหมครับ
ได้ครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะจะขอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับไปทำเชิงเชิงวิชาการต่อนิดนึงนะครับถ้าเกิดในระดับความสุขเนี่ยของแต่ละท่านนักศึกษาแต่ละท่านเนี่ยถ้าเกิดมาวันนี้สมมุติวันนี้รู้สึกเช่นนะอาทิเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นคนไม่สบายนะครับอาจจะว่าติดโควิดไม่สบายโอ้โหวันนี้กังวลใจมากทุกข์ใจมากที่สุดอันนี้ก็ให้ใส่ศูนย์ถึงสองไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นระดับสามถึงสี่เนี่ยก็กังวลใจอยู่แบบอ่ะค่อยดีใจขึ้นมาแล้วแต่ก็ยังกังวลใจเผลอเมื่อไหร่ก็กังวลใจอยู่นะครับก็เป็นระดับสามถึงสี่ ระดับห้าถึงหกเนี่ยก็คือ เฉยๆละก็ยังมีกังวลใจบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่หนักเท่าก่อนแต่ก็ไม่ได้มีความสุขนะครับทีนี้ระดับเจ็ดถึงแปดเนี่ยเป็นระดับที่มีความสุขแล้วเข้ามาอยู่ที่มีความสุขไอ้เรื่องต่างๆนี่ไม่กระทบกระเทือนจิตใจความกังวลใจเนี่ยไม่ค่อยมี เก้าถึงสิบเนี่ยโอ้โหวันนี้มีความสุขมากข่าวเข่ออะไรมานี่ไม่กระทบจิตใจใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็ใส่ไปเลยเก้าถึงสิบ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ระดับความสุขก็เอาประเมินตามความรู้สึกเรานะครับก็ใส่ช่องข้างหลังนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็คือขอความอนุเคราะห์อย่างเดียวนะครับด้วยที่ว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์เนี่ยอยากจะรวบรวมข้อมูลเป็นสถิตินะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยพี่เลี้ยงคอยแนะนำไม่ยากนะครับไม่ยากจะลง Google Form ก็ได้หรือว่าจะลงตอกตารางไว้เขียนไว้แล้วก็ปรึกษากับทางพี่เลี้ยงกันนะครับว่าในการส่งข้อมูลกันก็จะได้ค่อยๆส่งข้อมูลกันนะครับก็จะมีด้วยว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์เล็งเห็นนะว่าโครงการนี้คนปฏิบัติหลายพันคนนะครับเราจะได้มาเก็บสถิติกันแล้วก็น่าจะเป็นครั้ง
ครับ
แรกๆเนาะที่เราจะได้มาเก็บทำสถิติและทำข้อมูลเชิงวิชาการกันนะครับก็ก็นำเรียนท่านนักศึกษาในเบื้องต้นไว้เท่านี้ครับครับ
ครับ เท่านี้ ครับก็ด้วยเวลานะครับได้เวลาที่จะต้องสวดมนต์กันต่อไปแล้วก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์รังสิมันเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ความเข้าใจแก่นักศึกษาคณะสาสมาธินะครับลำดับต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์กับวัดเทพเจติยาจารย์ได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ